ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ ซึ่งวิธีการเข้าร่วมชั้นเรียนเนี่ยก็จะมีแบบ ครูนะครับเขาส่งลิงก์ในการเข้าชั้นเรียนมาให้ หรือให้รหัสเข้าร่วมชั้นเรียน หรือเราถูกเชิญโดยครูนะครับ ด้วยก็ได้ นะครับ วิธีการที่เราเข้าใช้งาน Classroom ก็คือเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Google Classroom นะครับ ถ้าเป็นการเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ มันก็จะถามเรานะครับ เราก็ต้องกดเริ่มต้นใช้งาน นะครับ แล้วเราก็เลือกบัญชีตัวนี้นะครับ ที่เป็นเลขประจำตัวนักเรียนแล้วก็ตามด้วย @rt นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ เราจะต้องเลือกสถานะของตัวเรานะครับ ก็คือเราเป็นนักเรียนนะครับ เราก็แตะไปที่ปุ่มนักเรียนนะครับ เมื่อมาแล้วนะครับ เราก็อนุญาตครับ เมื่อเวลาที่ครูเขาส่งแจ้งเตือนอะไรเงี้ย เพิ่มใบงานเราก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นการที่คุณครูเนี่ยเขาเชิญเราด้วยบัญชีของเรานะครับ เราก็จะกดปุ่มเข้าร่วมเพื่อเข้าร่วมรายวิชานี้ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ หรือไม่ได้เรียนเราก็กดปฏิเสธนะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วเราก็ต้องกดเข้าร่วมครับ เมื่อเรากดเข้าร่วมนะครับ เราก็จะมานะครับ อย่างรายวิชานี้นะครับ ถ้าขึ้นหัวปกนะครับ อันนี้ก็คือ เข้ารายวิชามาแล้วนะครับ ดูตรงขีด3ขีดตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นวิชาคณิตศาสตร์ 101 ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นวิชาทดสอบนะครับ ก็ปุ่มนี้ก็จะสามารถดูงานได้นะครับ ดูผู้คนในชั้นเรียนได้นะครับเราจะมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนอีก1คนนะครับ ชื่อนายขยันเรียนเพียรมากนะครับแล้วก็มีคุณครู นะครับ อันนี้เป็นวิธีการเข้าเรียนด้วยการถูกเชิญนะครับ โดยครูผู้สอน นะครับ ส่วนถ้าคุณครูให้รหัสเข้าร่วมชั้นเรียนมานะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็กดปุ่มบวกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่รหัสเข้าร่วมชั้นเรียนที่คุณครูให้นะครับ เราก็กดเข้าร่วมนะครับ เมื่อเราใส่รหัสเข้าร่วมชั้นเรียนไปแล้วนะครับ ถ้ารหัสถูกต้องนะครับ ก็จะพาเรามาอีกวิชาหนึ่ง นี่นะฮะวิชานี้มีเนื้อหามากมายเลยนะครับ เวลาที่ เราจะเปลี่ยนวิชานะครับ แล้วก็กด3ขีดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน เช่นไปเรียนวิชาคณิตนะครับ ไปเรียนวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าไปดูรายวิชาอื่นๆนะครับ ก็ดูหน้าหลักก็ได้แบบนี้นะครับ ก็คือวิธีการเข้าเรียน นะครับ